สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่าน SATEL Channel คลิปวันนี้เป็น EP 333 ครับ จะมาแนะนำการรับชมช่องรายการ PPTV ครับ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือ PSI TV นะครับ ที่ไม่สามารถรับชมได้นะครับ ก็จะแนะนำการรับชมผ่านลิงก์นะครับ อันนี้กล่องที่จะมาเปิดวันนี้ก็จะเป็นกล่อง S2X นะครับ กล่องรุ่นที่สามารถที่จะรับชม PSI TV หรือทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตได้ก็จะมีของถ้าเป็นบอร์ดรุ่นนี้นะครับ มาดูที่บอร์ดเลยนะครับ นี่นะครับเป็น PSI รุ่นบอร์ดสีเขียวนะครับ ดูข้างใต้กล่องนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดสีเขียวก็จะสามารถใช้ dongle เสียบเข้าไปสามารถที่จะดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ส่วนบอร์ดรุ่น S2X จะเป็นสีฟ้านะครับ ก็สามารถรับชมได้เลยนะครับบอร์ด S2 ที่รับชมไม่ได้นะครับนี่ครับเป็น S2 รุ่นเก่านะครับ ที่เป็นบอร์ดสีฟ้าแบบนี้ครับ ไม่สามารถรับชมได้นะครับ ไม่สามารถรับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ถ้าเป็นบอร์ดรุ่นนี้เป็น S2 นะครับ แต่เป็นสีฟ้าไม่สามารถรับชมได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่รับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตได้ก็จะมีตัว S3 Hybrid นะครับ ตัวนี้สามารถรับชมได้เลยครับ ส่วน S2 กับ S2X นะครับ ถ้าเป็น 2 รุ่นนี้จะต้องมีอุปกรณ์เป็น dongle นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็น dongle เสียบเข้าไปที่ตัวหน้าปัดกล่องนะครับ ถึงจะรับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตได้ครับผม อันนี้มาดู PPTV นะครับ นี่นะครับ ช่อง PPTV จะไม่มีใน PSI TV นะครับ ขั้นตอนแรกผมจะใช้รีโมทคอนโทรลนะครับ ในการดูช่องรายการทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตครับ เราก็กดปุ่ม Home นี่นะครับ นี่ปุ่มสีส้มนี่นะครับ นี่นะครับ กดปุ่ม Home เข้าไปนะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เสียบ dongle เรียบร้อย ก็จะเข้ามาที่ PSI TV กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีช่องต่างๆอยู่ที่นี่นะครับ แต่เมื่อไล่ดูแล้วจะไม่มีช่อง PPTV นะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูครับ พอ 35 แล้วก็เป็น 50 เลยนะครับ จะหายช่อง PPTV ไปนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการรับชม PPTV นะครับ ผ่านลิงก์นะครับ วิธีการนะครับ อันนี้ต้องเข้าที่แอปพลิเคชันนะครับ ต้องเข้าแอปพลิเคชันนะครับ ในการรับชมช่อง PPTV ผ่านอินเทอร์เน็ตครับผม ก็เข้าที่แอป S Plus ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่าเป็นสีเขียวครับผม S2X ตอนนี้สามารถรับชม TikTok ได้ด้วยนะครับ อันนี้ PSI TV นะครับ จะไม่มีช่อง PPTV นะครับ ตัวนี้จะไม่มีนะครับ ไล่ดูก็ไม่มีครับ ทีนี้จะมาแนะนำให้นะครับสำหรับการรับชมช่อง PPTV ผ่านตัวนี้นะครับ วิดีโอผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ วิธีการรับชมนะครับ ก็ให้เลื่อนมาทางนี้นะครับ เลื่อนมาทางขวามือนะครับ ให้ไปตรงคำว่าใส่ลิงก์เล่น stream นะครับ กดตรงนี้เข้าไปเลยครับปุ๊บหลังจากนั้นให้กดตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ เพื่อดาวน์โหลดช่องรายการ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีช่องต่างๆมาแล้วนะครับ แต่บางช่องไม่สามารถรับชมได้นะครับ เราก็จะมาหาดูช่อง PPTV นะครับ ก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะมาแนะนำให้เฉพาะช่อง PPTV ครับ นี่เจอแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะกดเข้าไปดูเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นช่อง PPTV นะครับ แต่ต้องดูผ่านลิงก์เราโดดนี้นะครับ นี่ก็จะสามารถรับชมช่องอื่นๆได้ด้วยนะครับ มากมายอยู่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ ก็จะมีเยอะอยู่นะครับ แต่บางลิงก์ก็รับชมไม่ได้นะครับคลิปวันนี้ก็มาแนะนำให้รับชมช่อง PPTV ผ่านลิงก์นะครับ ผ่านลิงก์ดาวน์โหลดครับ จะมีช่องต่างประเทศด้วยนะครับ ก็สามารถกดดูช่องจีนได้นะครับ ก็จะได้เป็นบางช่องครับผมหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ตอนนี้ช่องของเรามีปุ่มสมัครสมาชิกพิเศษแล้วนะครับ ก็ให้กำลังใจกันได้นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ